สวัสดีครับผมวันนี้ผมครับณัฐภูมิ ศรีภิรมย์ครับ128ครับแล้วก็ธนวรรณนะครับ130ครับก็จะมา Present LANDSCAPE URBANISM ครับ โดยในหัวข้อนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Case Study ครับก็คือจะมีMaterial ครับ The Big U แล้วก็ Duisburg North ครับแล้วก็ Shuli Storm Water Park ครับ ครับผมมาเริ่มที่เคสแรกกันเลยนะครับ
เคสแรกนะคะก็คือจะเป็น มาดริดมาริโอนะคะก็คืออยู่ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นมอเตอร์เวย์เก่าค่ะมาปรับปรุงเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะก็คือประวัติของพื้นที่นะคะก็คืออยู่ที่แม่น้ำมันซานาเรนะคะซึ่งไหลผ่าน ใจกลางกรุงมาดริดค่ะซึ่งถูกขนานข้ามด้วยถนนวงแหวนค่ะแล้วก็เป็นมอเตอร์เวย์ขนาดใหญ่ค่ะ ในตัววัตถุประสงค์ของพื้นที่นะคะโดยในโครงการมาดริดเนี่ยต้องการมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวสาธารณะริมน้ำฝั่งแม่น้ำมันซาเลสค่ะซึ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพลเมืองในพื้นที่แล้วก็การพัฒนาพื้นที่สาธารณะแห่งใหม่ค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแม่น้ำมันซาเลสจากสิ่งกีดมีที่มีสิ่งกีดขวางให้ เปิดเป็นพื้นที่ที่สามารถมีผู้คนมานัดพบกันได้ค่ะ แล้วก็ในตัวของแนวคิดการออกแบบนะคะก็จะมีองค์ประกอบการออกแบบที่สำคัญที่โดดเด่นก็คือมีการสร้างพื้นที่สาธารณะแล้วก็พื้นที่สันทนาการมีภูมิทัศน์แล้วก็พืชพันธุ์ค่ะมี ศูนย์กลางทางวัฒนธรรมแล้วก็กิจกรรมมีการบูรณาการของโครงสร้างพื้นฐานค่ะแล้วมีการเชื่อมต่อทางเดินเท้าแล้วก็ทางเดินจักรยานค่ะ จากตัวพื้นที่นะคะก็จะแสดงให้เห็นถึง ถนนวงแหวน M30 ที่ปรับเปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะแล้วก็มีการออกแบบภูมิทัศน์ที่เพิ่มเส้นทางเดินเพื่อให้เกิดการเข้าถึงได้ค่ะ แล้วก็ในตัวของอุโมงค์ใต้ดินนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญของโครงการนี้ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนของถนน M30 ให้เป็นอุโมงค์ค่ะแล้วก็ทำให้จราจรเนี่ยลงไปอยู่ใต้ดินค่ะแล้วก็มีการสร้างพื้นที่สาธารณะอยู่ตรงตัวของบนอุโมงค์ค่ะ แล้วก็ยังมีการคำนึงถึงการ คำนึงถึงวัฒนธรรมนะคะก็คือมีการสร้างสวนที่เชื่อมโยงให้กับพระราชวังเก่านะคะแล้วก็มีการสร้างสวนสาธารณะที่ใช้ในการเชื่อมโยงของเมืองต่างๆเข้าด้วยกันค่ะ Impact นะคะก็คือจะมีด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการสร้างพื้นที่สีเขียวการปรับปรุงคุณภาพสภาพอากาศการลดมลพิษทางน้ำค่ะทางเสียงค่ะแล้วก็มีการฟื้นฟูระบบนิเวศแม่น้ำค่ะแล้วก็มีทางด้านสังคมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจก็คือจะมีการฟื้นฟูเมืองและการเชื่อมต่อของเมืองค่ะแล้วก็มีการส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการแล้วก็วัฒนธรรมค่ะมีการปรับปรุงการสัญจรแล้วก็การเข้าถึงแล้วก็ปรับปรุงสุขภาพและการเพิ่มมูลค่าทางตลาดค่ะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงภาพก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงนะคะของริมแม่น้ำมันซานาเรสค่ะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นอยู่ตรงบริเวณที่ปรับถนนลงไปใต้ดินนะคะแล้วก็ เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้านบนอุโมงค์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางตรงมอเตอร์เวย์ค่ะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นคลิปสั้นๆนะคะ
ครับผมสำหรับเคสต่อไปนะครับคือ The Big U ครับโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่Lower Manhattan ครับที่นิวยอร์กซิตี้ที่อเมริกาครับผม สำหรับโครงการนี้เนี่ยมีที่มาโดยอยู่ที่ว่าด้วยทำเลของตัวเมือง นิวยอร์กซิตี้เนี่ย มีโอกาสที่ได้รับผลกระทบจากพายุถล่มครับพายุเฮอริเคนหรือว่าพายุเฮอริเคนแซนดี้ครับซึ่งสร้างความเสียหายครับเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวนิวยอร์กซิตี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีเป็นเมืองเศรษฐกิจครับแล้วก็มีพวกธนาคารใหญ่ที่นี่ครับแล้วก็การที่เมืองเกิดเจอพายุเฮอริเคนแล้วก็ทำให้เมืองหยุดชะงักเนี่ยส่งผลให้เกิดมูลค่าความเสียหายหลายหลายล้านบาทครับผม ครับแล้วก็สำหรับประเด็นนะครับก็คือพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ราบต่ำของผมแล้วก็เป็นประชากรหนาแน่นเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจมีความเสี่ยงจากน้ำทะเลหนุนสูงมีคาดการณ์ของน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาแล้วก็มีผลกระทบต่อถนนและอาคารความเสี่ยงต่อที่อยู่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่อโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ความจำเป็นต่อการออกแบบเมืองที่ยั่งยืนครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2012 ครับซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่พายุเฮอริเคนถล่มเมืองทำให้ เมืองเกิดความติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรหรือว่าไฟฟ้าในประเทศครับทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักไปครับผม ครับสำหรับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันน้ำท่วมครับอย่างครอบคลุมแล้วก็เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายเพื่อยกระดับพื้นที่ริมฝั่งแล้วก็เพื่อการตอบสนองต่อการใช้งานของคนในชุมชนการคงไว้ซึ่งความต่อเนื่องทางเศรษฐกิจแล้วก็ความยั่งยืนในระยะยาวแล้วก็ความสามารถในการนำไปใช้ซ้ำครับผม อันนี้จะเป็น scope ของขอบเขตโครงการนะครับผมว่า scope พื้นที่โครงการอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็จะมีการปรับปรุงตรงไหนบ้างก็จะแบ่งออกเป็นตัวการทำคันดินเชื่อมการทำ คันดินที่ปรับใช้ได้สำหรับการขับขี่แล้วก็ battery berm คันดินครับผมแล้วก็อาคารใหม่ที่ดีไซน์เพิ่มครับผม นี่แนวคิดในการออกแบบครับผมก็คือแนวคิดนี้เนี่ย WU นะมีแนวคิดของการนำคอนเซ็ปต์เรื่องการผ่านน้ำเข้ามาครับเพื่อ น้ำใต้ดินหรือว่าน้ำ ต่างๆเนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ครับเพื่อเป็น น้ำใช้สอยครับผมคล้ายๆกับระบบของเรือครับผมที่จะปล่อยน้ำเข้ามา พื้นที่ใต้ดินครับเพื่อให้ตัวของพื้นที่หรือว่าตัวของเรือเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อสามารถดำรง ต่อเนื่องต่อไปได้ครับผม อันนี้จะเป็นตัวคันดินนะครับผมก็คือมีการป้องกันแนว ขึ้นมาครับมีการทำ section ให้ดูก็คือในกรณีที่มีคลื่นพายุซัดมาที่ชายฝั่งเนี่ยก็จะมีในตัวคันดินน่ะที่จะคอยเป็นแนวคันดินไว้แล้วก็ทำให้การขับขี่หรือว่าการสัญจรสามารถเดินต่อไปได้ซึ่งแล้วก็ในกรณีที่น้ำเนี่ยลดลงต่ำครับผมก็สามารถใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณะได้ครับ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบครับ แนวคันดินที่สร้างขึ้นมาครับอันนี้จะเป็นโซนพื้นที่ของตัวโครงการครับว่าอยู่ส่วนไหน แล้วก็อันนี้เป็นตัวกำแพงที่ปรับใช้ได้ครับผมก็คือในตอนขณะที่ไม่มีพายุเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถขับขี่สัญจรได้ปกติ แล้วก็ผู้คนสามารถเดินเข้ามาใช้งานได้ แล้วก็มีการติดตั้งแสงไฟเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็ในกรณีที่เกิดพายุเฮอริเคนเข้าหรือว่ามีน้ำทะเล ท่วมขึ้นสูงเนี่ยก็จะมีการปิด กำแพงขึ้นมาครับผมทำให้รถเนี่ยหรือว่าการใช้จรภายในการสัญจรภายในยังสามารถสัญจรต่อไปได้ แล้วก็จะมีตัวกำแพงตัวนี้นะคอยป้องกันน้ำเข้ามาในพื้นที่ครับ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างภาพ perspective ที่แสดงตัวอย่างขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นตัวอาคารที่ดีไซน์ใหม่ครับผม Crossguard ครับวันนี้จะเป็น โซนด้านหน้าของตัว The Big U ครับ ก็จะมีการทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า เมืองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวของพิพิธภัณฑ์ครับ อันนี้จะเป็นภาพ perspective ของโครงการครับ อันนี้ก็เป็นพวก detail ครับ ก็จะมีการทำ amphitheater หรือว่าตัวระบบ maintenance ต่างๆ ครับผม แล้วก็ Impact นะครับ ก็จะมีด้านสังคมนะก็คือ เน้นการมีส่วนร่วมของการแข่งขัน แล้วก็มุ่งเน้นสร้างพื้นที่สาธารณะครับผมที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีส่งเสริมกิจกรรมทางสังคมและวัฒนธรรมครับ แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมที่นอกจากการป้องกันน้ำท่วมแล้วเนี่ยยังมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็ อากาศผ่านโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวครับ ส่วนเศรษฐกิจเนี่ยด้วยความที่ว่าเมืองเนี่ย มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของโลกครับ การที่ตัวโครงการ Big U เกิดขึ้นเนี่ยสามารถลดความเสียหายจากภัยพิบัติในอนาคตแล้วก็ปกป้องศูนย์กลางทางการเงิน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของที่สำคัญของเมืองได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างปี 2023 นะครับ แล้วก็ปี 2050 ที่โครงการจะแล้วเสร็จครับผม ก็จะมี แนว buffer สีเขียวครับล้อมรอบเมืองแนวกันชนครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว crossguard ครับที่จะเป็นแนว กำแพงที่ปรับใช้ได้ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าพอปรับแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานพื้นที่ต่อไปได้ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ริมน้ำในกรณีที่น้ำ ท่วมขึ้นสูง ก็จะมีตัวของพื้นที่สาธารณะ buffer แล้วก็จะมีตัว แนวกันชนในรูปแบบต่างๆครับที่สามารถ ปรับเปลี่ยนพื้นที่สาธารณะได้ อันนี้ภาพเปรียบเทียบตอนที่น้ำสูงกับน้ำที่ลดลงครับ
แล้วก็เคสต่อไปนะคะจะเป็นเคสดิวเบิร์กนอร์ทค่ะที่เยอรมนีค่ะ ซึ่งเป็นเคสของโรงงานอุตสาหกรรมเก่านะคะ ก็คือประเด็นสภาพพื้นที่เก่านะคะ จะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีการปนเปื้อนค่อนข้างมากแล้วถูกทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้พื้นที่นี้ แล้วก็ไม่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ค่ะ จึงได้ มีนโยบายที่จะปรับปรุง อุตสาหกรรมเก่านี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ คือต้องการยอมรับอดีตทางอุตสาหกรรม ก็คือต้องการสร้างเป็นพื้นที่รักษาประวัติศาสตร์ของพื้นที่อุตสาหกรรมนี้ค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนพื้นที่อุตสาหกรรมให้เป็นพื้นที่สาธารณะแห่งใหม่ แล้วก็มีการสร้างโอเอซิสในเมืองค่ะ แล้วก็มีการฟื้นฟูธรรมชาติในระบบนิเวศ ส่งเสริมการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน แล้วก็การบูรณาการประวัติศาสตร์ธรรมชาติ แล้วก็สันทนาการค่ะ ขอบเขตในการพัฒนานะคะ ก็คือต้องการ มีแนวคิดการสร้างพื้นที่สีเขียว แล้วก็แนวคิดการเป็นธรรมชาติอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของขอบเขตโครงการนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอาคารแล้วก็โครงสร้างเดิมที่ถูกปรับปรุงให้เป็นการใช้งานที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดการออกแบบนะคะ โดย หลักการการออกแบบอันนี้ก็จะมีการสร้างพื้นที่ให้เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีการฟื้นฟู โดยใช้พื้นที่อุตสาหกรรมเก่าเนี่ยในการวางโปรแกรมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างพื้นที่ภูมิทัศน์แห่งใหม่ทับกับ พื้นที่เดิมค่ะ แล้วก็มีการอนุญาตให้ฟื้นฟูพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้คนเข้ามาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบการใช้งานของพื้นที่นะคะ โดยในตัวของพื้นที่นี้นะคะ ก็จะมี บ่อหลอมอันเก่านะคะ ซึ่งจะปรับเป็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับในการดำน้ำค่ะ แล้วก็มีทางเข้าที่มีการปรับปรุงจากพื้นที่เดิมค่ะ แล้วก็มีฝั่งที่เป็นของโรงงานเก่าค่ะ แล้วก็ทางเดินที่เป็นบอร์ดวอล์กนะคะ ก็จะ มีการสร้าง พื้นที่สีเขียวขึ้นมาค่ะ แล้วก็การสร้างพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็จะมีการสร้างพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่ป่า แล้วก็มีพืชพันธุ์ที่หนาแน่นค่ะ แล้วก็ มีการสร้างพื้นที่ที่รักษาระบบนิเวศ สร้างระบบนิเวศขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรบกวนจากสัตว์ค่ะ มีการสร้างสวนเฉพาะจุดไม่ว่าจะเป็นสวนทางเดินสวนกำแพงนะคะ แล้วก็จะมีการ ดูแลในส่วนของพื้นที่นี้ เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือจะมีทางพื้นที่สวนสาธารณะก็คือเป็นสวนบังเกอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของสวนบังเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแสดงให้เห็นถึงภาพรวมโครงการที่เกิดการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ มีการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ใช้ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยค่ะ Impact นะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือมีโอกาสการสร้างพื้นที่ด้านสันทนาการแล้วก็การศึกษา มีประโยชน์ทางด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ แล้วก็มีการศึกษาสำหรับเยาวชน มีการเข้าถึงพื้นที่สีเขียว มีการเรียนรู้ทางสังคมค่ะ แล้วก็ด้านสังคมนะคะ มีการจัดการน้ำ มีการควบคุมสภาพอากาศ มีการอนุรักษ์เชิงนิเวศ การฟื้นฟูที่ดิน ฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติค่ะ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็การพึ่งพาตนเองของทางการเงินค่ะ แล้วก็มีการสร้างงาน แล้วก็สร้างความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงภาพเก่าก่อนที่ จะมีการปรับปรุงนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพปัจจุบันที่มีการหลังปรับปรุงแล้วค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงตัวโครงสร้าง อุตสาหกรรมเก่านะคะ ก็จะได้เห็นถึงว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเก่ามาก แล้วก็มีสารปนเปื้อนค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าพอเราปรับปรุงแล้วก็จะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ผู้คนสามารถไปใช้งานในพื้นที่นี้ได้ค่ะ
ครับสำหรับเคสต่อไปนะครับก็คือ Shunli Storm Water Park ครับที่จีนครับผมโดยคงจินยูครับ Scale Neighborhood ครับผมก็คือที่มาของโครงการนี้เนี่ยเกิดจากปัญหาที่ว่าที่เมืองนี้เนี่ยมีการขยายตัวเมืองอย่างรวดเร็วครับผมมีพื้นที่สีเทาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จน ดินเนี่ยไม่สามารถซึมซับน้ำเข้าสู่น้ำเป็นน้ำใต้ดินได้อีกต่อไปครับผมจึง มีโครงการนี้เกิดขึ้น ครับก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีในเรื่องของการพัฒนาเมืองที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับมีการตัดขาดของแหล่งน้ำการลดลงของพื้นที่ที่ซึมน้ำได้ครับผมการลดลงของน้ำระดับใต้ดิน แล้วก็มีน้ำท่วมขังขึ้นเวลามีน้ำฝนตกครับแล้วก็ความรวดเร็วของการ วางผังโครงสร้างพื้นฐานของเมืองครับ ครับมันก็จะเป็นตัว location นะครับก็จะมีพื้นที่ใกล้ๆของ เมืองเนี่ยก็จะมีตัวซงหัวริเวอร์ครับในกรณีที่ฝนตกหนักเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยจะไม่สามารถซึมผ่านใต้ดินแล้วก็ไปพื้นที่ซงหัวริเวอร์ได้จนทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นสูงในตรง Shunli neighborhood นี้ครับ ครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะครับผมแล้วก็สามารถเก็บกรองน้ำได้ แล้วก็สามารถซึมซับน้ำฝนเข้าสู่น้ำใต้ดินได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฟื้นฟูถิ่นที่อยู่ความหลากหลายทางชีวภาพลดปัญหาน้ำท่วมที่เกิดจากพายุครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในละแวกนั้นครับ ครับสำหรับแนวคิดการออกแบบนะครับก็มีแนวคิดของ wetland หรือว่าเมืองฟองน้ำครับที่สามารถดูดซึมน้ำเข้าสู่กลับเข้าไปยังใต้ดินได้อย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็จะเป็น ช่วยให้เห็นถึงผังการใช้เมืองผังสีการใช้เมืองครับก็จะแสดงให้เห็นว่า ระดับน้ำที่ซงหัวริเวอร์เนี่ยสามารถขึ้นสูงได้ถึงเพียงไหน แล้วก็การระบายน้ำเนี่ยในกรณีที่มี ตัว wetland นี้ขึ้นมาเนี่ยสามารถซึมซับน้ำได้ครับ ครับอันนี้ก็ได้ inspire มาจากThe Pond and Duck ครับ System ครับระบบนี้ครับ โดยพื้นที่ชุ่มน้ำเสื่อมโทรมก็คือได้จะมีการอนุรักษ์ไว้ครับ แล้วก็มีการช่วยให้พืชและสัตว์สามารถรักษาสมดุลของตัวเองได้ โดยไม่ต้องรบกวนจากพื้นที่สาธารณะครับ อันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์การออกแบบก็จะเห็นว่า ตัวของพื้นที่สาธารณะที่ให้คนเข้าไปใช้ได้เนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่ริมๆครับเราจะปล่อยให้ตัวของระบบนิเวศอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ให้จัดการกันเอง แล้วก็จะเป็นตัว layer ครับ ก็จะมีตัวของตัวสกายวอล์คครับ pavilion แล้วก็ tower ที่อยู่รอบๆโครงการ แล้วก็จะมีตัวของทางเดิน เชื่อมต่อโครงข่ายกับด้านล่างครับ แล้วก็จะมีตัวส่วนของ ตัวพื้นที่สีเขียว แล้วก็ตัวของบ่อน้ำที่จะคอยบำบัดน้ำก่อนเข้ามายังตัว wetland นี้ก็จะมีตัวของพื้นที่บ่อ wetland ตรงกลางครับ อันนี้จะเป็นภาพขยายครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่จะบอกถึงการ โครงข่ายการระบำบัดน้ำของแต่ละบ่อครับ ก็จะมีการให้บ่อนอกๆสุดเนี่ยจะเป็นการ บ่อที่รับน้ำที่ รับน้ำที่มีคุณภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการบำบัด แล้วก็คุณภาพที่ค่อนข้างแย่ครับ ก็จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับค่อยๆจะบำบัดให้น้ำให้มีคุณภาพดีขึ้นจนไปถึง พื้นที่ตัวบ่อน้ำ wetland ด้านในครับ ที่จะมีน้ำที่จะมีคุณภาพพัฒนายิ่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับด้านสังคมเนี่ยก็คือจะสามารถพลิกจากพื้นที่ส่วนตัวให้เป็นพื้นที่สีเขียวสาธารณะได้แล้วก็เชื่อมโยงธรรมชาติกับเมืองครับส่งเสริม ชาวเมืองให้มีการเส้นทางเดินวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็จุดชมวิวแล้วก็ตระหนักรู้ถึงสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถกักเก็บและกรองน้ำฝนประมาณ 500,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีแล้วก็ลดปัญหาน้ำท่วมแล้วก็สามารถเติมน้ำใต้ดินครับฟื้นฟูถิ่นที่อยู่ของสัตว์ครับแล้วก็ด้านเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือสามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วภายใน 18 เดือนครับต้นทุนต่ำแล้วก็ มูลค่าในที่ดินโดยรอบเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงครับ ครับอันนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างปี 2009 แล้วก็ตัวปี 2024 นะครับก็จะเห็นว่าตัวเมืองเนี่ยมีการสร้างพัฒนาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับผม อันนี้จะเป็นภาพเปรียบเทียบปี 2012 ครับ แล้วก็ปี 2014 ครับที่มีการทำพื้นที่สาธารณะขึ้นมา ภาพก่อนและหลังครับผมอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบก็เป็นสกายวอล์กแล้วก็ เป็นตัวของ trail แล้วก็ในตัวของ pavilion ครับ ครับผมก็จะมาสรุปทั้งหมดทั้ง 4 เคสนะครับ
โดยในเคสแรกนะคะก็จะเป็นมาดริดมาริโอนะคะซึ่งเป็นสเกลเมืองค่ะก็คือจะเป็นการฟื้นฟูริมแม่น้ำค่ะเปลี่ยนจากแม่น้ำที่ถูกละเลยให้กลับมามีหัวใจของเมืองอีกครั้งค่ะก็คือมีการสร้างพื้นที่สาธารณะเพื่อเชื่อมโยงผู้คนจาก คนในเมืองแล้วก็จากพื้นที่ริมน้ำเข้าด้วยกันค่ะแล้วก็สร้างการสัญจรที่มีความยั่งยืนแล้วก็สร้างการเชื่อมต่อที่แต่เดิมมีการสร้าง มีกำแพงที่กั้นระหว่างผู้คนกับพื้นที่ริมน้ำไว้ค่ะแล้วก็มีการฟื้นฟูระบบนิเวศค่ะ
ครับสำหรับ W นะครับก็คือจะเป็นการรับมือกับภัยพิบัติครับก็คือทำให้ เมืองที่รับมือกับภัยพิบัติเนี่ยสามารถเป็นเมืองที่ active แล้วก็สามารถลงทุนในเชิงรุกแล้วก็เพื่อความยืดหยุ่นของเมืองครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างการปรับตัวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับแล้วก็ความมั่นคงของเศรษฐกิจของเมืองครับแล้วก็ มีการวางผังเมืองช่วยยกระดับ สิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็ศักยภาพในการแข่งขันของเมืองสะท้อนให้เห็นว่าความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเท่ากับโอกาสด้านเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงแค่ต้นทุนครับผม
แล้วก็อีก2เคสนะคะก็จะเป็นพื้นที่ park ที่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนะคะก็จะมีดุยเบิร์กนอนนะคะก็คือที่จะมีการนำการกลับมาใช้ใหม่แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรื้อถอนโครงสร้างโรงงานเก่าค่ะเพื่อให้ปรับมาเป็นพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่แล้วก็มีการสร้างความยั่งยืนโดยการมีการเรื่องของแนวทางยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะมีการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์โดย มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้มีสามารถนำมาใช้งานได้ในปัจจุบันค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะแห่งใหม่ที่เป็นพื้นที่เปิดโลกแล้วก็ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ
ครับแล้วก็Tulip Storm Water Park นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ Sponge City ครับก็คือเป็นตัวอย่างโดดเด่นครับของเมืองฟองน้ำที่เปลี่ยนจากน้ำฝนที่เป็นภัยคุกคามเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่า แล้วก็จัดการน้ำอย่างเป็นระบบ แล้วก็เติมน้ำใต้ดินได้ด้วยครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างกระบวนทัศน์ในการจัดการน้ำในเมือง แล้วก็เปลี่ยนจากการพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานสีเทา Green Infrastructure เนี่ยไปสู่ solution ที่เป็น Nature Based Solution ครับผมทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทางนิเวศวิทยาแล้วก็สังคมจริงๆครับผม ก็ขอจบการนำเสนอทั้ง 4 เคสของ LANDSCAPE URBANISM เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ